น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแล้งเสียยัง ดีกว่า น้ำท่วมปีไหนก็ต้องเสียใจเอา
ไอ้เคย คืออารมณ์ดีแท้ว่า
ห่วยอารมณ์ดีตัว
เออถือเลขบ่
บ่แล้ว
เอ้าแล้วถือหยัง
ถือน้องเมียเนี่ย
โอ้ยเนาะถือคอด
แต่อนาคตบ่รู้ว่าสิถือหยัง
ฮะ
บรรยากาศดีบ่มื้อนี้
ก็ดีแล้วเนาะฝนมันตกนี่
บ่
ฮะ
บ่จะตินลิ้นตินลิ้นตินลิ้นตินแหน่บ่มื้อนี้
โอ้ยเป็นบ่ายเคย
เอ้าบรรยากาศมันชวนเนาะ
บ่
โอ้ยจะสิแพงไว้สิแตกหยัง
มันก็แพงไว้ล่ะเนาะ
ย่านมันหมดซั่นบ่
แม่น
เฮ้ย แฮง เฮ็ดดูมันแฮง ใหญ่ขึ้นเด้ล่ะ
โอ้ยบ่เชื่อดอกเป็นตัวอันเด็กอนุบาลเขายังบ่เชื่อ
บ่เชื่อก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ยบ่อยากร้องร้อง โอ้ยเนาะ
<laughs> คิดพ้อสมัยแต่ก่อนซั่นดอกฝนตกก็เลยร้องเพลงนี้น้ำท่วมขี่ควาย
อ๋อคิดว่า คิดฮอดสมัยแต่ก่อนนี่เอ้ยฝนมา
ไม่อย่าเว้าหา
เป็นหยัง แน่ว่าแล้วคิดฮอดเขาแหละ
มาแล้วขอมีอีหลาอยู่บ่ได้คิดฮอดไผเด้อ
โอ้ยสาธุเด้อ
อาตมาสิไปจั่งไหนเด้
พุ่นน่ะ
ลองเบิ่งซั้นแหล้ว
บ่แม่นกั้นใจเว้าบ่หั่นน่ะ
บ่ได้กั้นใจตายแล้ว เว้าออกมาปากจั่งใดใจจั่งซั้นไม้ม้างแม่นว่าเป็นนางเอ้ยพุ่น
นั่นน่ะ
เอา
<coughs> เออ
ยังล่ะ
ไปเจอคักเนาะซุมื้อนี้เนาะ
เจอไปเจอยัง
เออออกหน้าออกตาคัก
เอา สิวบ่
บ่แหล้ว
ออกหน้าออกตา
นั่น ควงน้องเมีย
เอาควงกันนะอยู่เฮียนเดียวกันเนาะนั่งอยู่เฮียนก็สิว่าควงเว้ย
เลอ อืม บ่ดีละถามเนี่ย
ถามหยัง
เอ้มะนาว
มะนาวใส่มะนาวใส่
โอ้
โอ้เกินฮอดเนาะ
โอ้ ยคิดฮอดเขาแฮงบ่
ผู้สาวเก่า
มันบ่แม่นมันเคยอยู่เคยกินนำกันก็เลยหลงชื่อมันชื่อล่ะ
นั่นน่ะ
เนี่ยมันชื่อหยัง
อย่าดาวจ๋าดาวจ๋าเด้
มันชื่อหยังก่อนนะ
ชื่อดาว
ตามพองบอกงานแล้วกูตายกันนี่ อ่า
เออแตงโม
เออแตงโม
โอ้ยเนาะ
ถามเนี่ย
ถามหยัง
ถาม
เอื้อยกูกลับมามื้อใด
โอ้เอื้อยเราบ่มาแล้ว เราเอาผัวใหม่เหรอแม่
อีหลีนะ ฝนเอ้ย เอาไปสิอ้าย ขอให้อ้ายโชคดี
เออ
มีความสุข อย่าไปเจอหลาย
เออ เขาไปแล้วก็เขาไปตอนละ แม่นบ่อีหล่ะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวถามแม่
ถาม
ยายฝน เราเป็นซั่นอีหลีติ
เอ้าข่อยได้ยินเขาโทรมาหาข่อยว่าเอ้ยฝนเขาเอาผัวใหม่แล้วแหม
โอ้ยเนาะ
เป็นกะเด้อ
สาวบ้านนาโสภาเลิศล้น ชื่อว่าน้ำฝน นวลน้องเป็นคนขอนแก่น เราเอาอีหลีติ
เอาก็เอาอีหลี
อันเอาอีหลาในบ้านนี้
เอา
สิถิ่มอ้ายอยู่บ่
เอ้ยบ่ทิ่มดอกมีแต่อ้ายผู้เดียวหั้นล่ะเนาะ
ถิ่มไปได้ไง แนวเอื้อยถิ่มไปแล้วน้องก็ถิ่มอีก
โอ๊ยเขาบ่ใจดำปานนั้น
ตายแท้ๆเด้ บ่จักแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันก็สิถิ่มก็สิถิ่มคือกัน
โอ๊ย บ่คือกันแหมอ้าย นั่นแม่นเอื้อยอันนี้แม่นน้องแหม
บ่
แม่น
คันซั้นเราก็เอาจั่งซี้โลดเป็นหยัง
เอาจั่งใด
เราก็อยู่นำกันแบบเปิดเผยโลดเป็นหยัง
อีหลีบ่ เออซั้นน้องไปเก็บเสื้อผ้า
จั่งใดมันก็ไปแล้ว
ไปห้องอ้ายเด้อ
มันก็ย้ายมาอยู่ห้องอ้ายมานอนนำกันโลด
เออ ไปกันเด้อซั้นน่ะ ไปกันเด้อ จ๊ะเอ๋ อิหยัง เอ้า ฟังแหน่
หอบมาหยังผ้าห่มคือบ่มาห่มนำอ้าย
โอ๊ยคนละผืนละเนาะ
บ่
ไผสิห่มนำอ้ายแหมโอ๊ยสบายจัง
บ่แม่นบ่ตั้ง
ฮะ
คันเอื้อยเจ้าเป็นจั่งซั้นอีหลีเราก็ถือว่าเรา เป็นผัวเป็นเมียเป็นทางการแล้วเดะบาดนี้ แม่นบ่ล่ะ
แม่นล่ะเนาะ
อีหล่า
หึ
มันสิเว้านำกูรึมันสิร้องสารพันก็โลด
เว้านำอ้ายล่ะเนาะข้อยก็คนมันอารมณ์ดีแล้วแหม
บ่
พ่อก็เป็นทางรองแหน่
โอ้ย
อิ๊ว
ส่ำได้ผัวใหม่เมียใหม่เนาะเราบัด เริ่มต้นชีวิตเด้บาดนี้เราสิเอาลูกจักคน
โอ๊ย เอา เดี๋ยวนับก่อน
คันได้ผู้หญิงก็พอเนาะคันได้ผู้หญิงก่อนก็พอ
เอา อืม
ว่าผู้ชายก็เฮงๆก็ได้แล้ว
อืม
เอาผู้หญิงอีกจักคนหนึ่ง
เออ
แต่ว่าผู้หญิงนี่เขาว่า
ฮะ
ต้องให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้เฮ็ดเอง
โอ้ บอกไป
ผู้ชายนั่นอ้ายเป็นผู้เฮ็ดเอง
เฮ็ดแนวใด
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งดอก
โอ้ย
แต่ว่าอีหลา
เขินเด้เนี่ยมือจนลั่นเหมือนแหม
ก็ต้องเฮ็ดเองเด้อคันอยากได้ลูกสาว
ฮะ
ให้มันงามคือแม่เด้ออย่าให้มันงามคือพ่อ
เอาแล้วบ่
ถอด
อืม
ถอด
ถอดแล้ว
ถอดเอามาให้อ้ายดมเนี่ยถอด
เอ้าอยู่ไส
ก่อนสิดมแม่มันดมลูกมันก่อน ชื่นใจกินมาดามหอมชื่นใจ
รถจอดนี่เงียบตายเนี่ย ตายห่าทางใดหมดวะ ห้องก็บ่ปากแหม โอ้ยฮ้อนเว้ย คนหายหัวไปไสหมด ประตูก็เปิดอยู่ โอ้ โทรก็บ่รับ แม่งเอ้ย อย่าเห็นหน้าเด้อ เท้า
อุ้ย ถอดหมดแล้วไป
ถอดหมดแล้ว
เอาลูกผู้หญิงเอาลูกผู้ชาย
เอ้าก็เมื่อกี้อ้ายบอกว่าผู้หญิงแหม
ผู้หญิงก็ขึ้นมาเฮ็ดติล่ะ
โอ้ยผู้ชายเฮ็ดเอาผู้ชายจ้ะ
ผู้ชายบ่
จ้า
บ่สร้างเฮ็ด
บ่
เอาเครื่องกลางก็ได้
เอา
เอาลูกกระเทย
โอ้ยเนาะ
เท้า ถอดสัญญาณ มาถามให้แต่ว่ากิ๊กอยู่
บ่แม่นเอื้อยฝนบ่
เปิดประตูให้แม่
ใส่คือว่ามันเอาผัวแล้ว
เอ้าข่อยบ่ฮู้แหมข่อยได้ยินเขาเว้า
เปิดให้แม่
เออ
ว้าย
ไปไปไป
อ่อน ไปนี่เด้
ไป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 รีโอ้ยตายกูตายโอ้ยอีนี่คือว่าเขาเอาผัวแล้ว
นั่นเปิดตายแล้วก็ประตูฮะ
ฮะ
นั่นเปิดให้ก่อนห้องบักโดนไหม
นอนบ่หูเมีย
หานอนบ่เมื่อแล้วถอดผ้าให้อย่างจะนอนอ่ะ
เอาถอดตัวมันจัง
โอ้โหห้องเปิดยามเปิดซ่าห้องเมื่อยได้ห้อนได้เนี่ย
คือว่า
คือว่าอย่าง
บ่มา
ผู้ใดว่าข่อยบ่มา
เขาว่าจะเอาผัวเลยเด้
ผู้ใดว่าข่อยเอาผัว
เขาบอกหลายคนอยู่
หว่าเอาผัวเอาผัวเอาผัว
เอาอีหลีติ
คือมีสองเตียงไปเนี่ย
ฮะ
เจ้าเอาเตียงนี้มาให้หยัง
ให้ลูกนอน
อ๋อให้ลูกนอน นี่ห้องผู้ใด ฮะ
ผ้าห่ม ผ้าห่มแห้งๆห่ม
ก็มีฮอตเสื้อในกางเกงในบ่เนี่ยของไผ
ของแห้ง
ของเฮงติ่งเข็มนู้ของแตงโมน่ะก็มันอยู่นี่ใช่น่ะ
ฮะ
คือมาอยู่นี่
โอ้ มันว่ามันสิเข้ามาเอาผ้าไปซักมันหอบไปบ่หมดติ มันสิไปซักให้อ้ายเขยนำ
อ๋อ
สงสัยมันเฮ็ดเหีย
ว่า นอนก็บ่รอบคอบเนาะ
เออ ไป เออไปพุ่นละห้องพุ่นละมันจังบ่ไฟดูด
มาที่นึงก็ได้
โอ้ย แม่งเอ้ยเกือบกูตาย โมแตงโม แตงโมมาทำไม เร็วๆออกมา เร็วๆไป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 
เอ้ยไปแล้ววะ
เออเร็วๆ โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยเกือบกูตายเฮ้ย แม่งเอ้ยมาบ่บอกว่าเก่ากูบ่โทรบอกเฮ้ยสาธุปกปักรักษาลูกหลานเด้อ
ดื่มกาแฟให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืม ดื่มกาแฟ9D Coffee Plus เด้อ